นี่เคื่อไฟไลไปแล้วเนาะพี่น้องอไว้เองกับสื่อกระทงแล้วแล้วนี่อ๊บอะ ยังหันใจไดอยูพอแม่พี่น้องเพราะว่าวันหนึ่งไปขอสากแบตน้ำพลินพอดีได้สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สิพาพวงมแม่พี่น้องมาลอยกระทรงก่อนเลยกระสกับเ้อยบันนี้เพราะวมากาคนเดียวเนาะเงาเปียวหัวใจนี่ก็คือบรรยากาศเด้อ มีกราไฟเลยเนาะเอาไปได้เลยบอนี Ou, i, ่โอ no. ้ของกูแดนของกูใหญ่คือว่าคนบอดได้คายแต่ว่าของกูใหญ่เลาวพี่เนาะจะนั่งท่อไปหาสื่อก่อนเนาะเดี๋ยวเป็นเหรอสื่อร่วมกันอ่ะเดี๋ยวเป็นผาบรรยากาศอยู่ลุมก่อนเนาะพี่น้องเลย มาแล้วมาแลาแนี <and living> <front> Aa, ่คือันแยูเลอร์หั่นแมนเือไฟเบืองนั้นไลเลยเนาะพี่น้องนอย่งเพือไฟเบืองนี่ย้ากระต่ายแมนเพ่ปล่อยนะยะได้นาะ nhang bưởi này hả cà nó nón đi, cụt đen phân lúc cà tải cụt đen. Oh, rồi còn một nửa. Oh, ôi ôm một nửa đi đi. Ôi, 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 ก็มีกลมเสียงกันะน,นะโอ้ยกะประจานกระว่างนอนเนาะนอนตนะไลเนาะเจ้าพี่นี่บอยอาร์ตเนาะสำหรับบรรยากาศลอยกระทงเพราะว่าเขาเจ้าจัดอ่างมือ่อแคมคลองมันแบบว่าเขาเห็ดเป็นการเจือนเยังก่วงพวงแล้วก็สะอาดเนาะพี่น้องกับพอดีเหลียบแคมคลองจนสุดลงไปฝุ่นแล้วก็สามารถลอยกระทงเอาเปิดใหญ่นเนาะ โค้งเลยสุดโค้งเลยโค้งลอยฟ้าเลยไปทีไปทีหน้าลงแล้วก็ซับเต็มก่อนสิว้าวอ้เบิร์ดดอกบีดอก เบือนนงนั่นง่ามร้พี่น้องว้าวจังฮู้งง่ามโอ้อันหน้าเอาอันหน้ามาหนีื้นมวนขนาดเราได้พี่น้องเลยเถอดอันหน้าเนาะ ว่าแล้วเนาะแบบแ,แบบนี้อน้่ายากนะแบบนี้บรรยากาศเข้ามากก็รูดมากมากก็ขอบพูดเนาะพี่น้องเอ้ยลอยกระทรงถวยคมเอาไว้มาคนเดียวเงาเดียวหัวใจหาสื่อกระทรงก็นอกวันนี้เนาะเอาแบบข้ามาด้านนี้เด้อก็ไรนี่แบบนี้ที่มา,าพัานมันบกเงียงวะเอา ใส่เทียนใส่ผู้ทีใ่ใหม่ถูก <c oughs> อันน้ามองปักเทียนใส่ให้งาแน่สีผาพาันธุ์รบแมีบอกไหปั๊กนี่กับใบโก้หลังจากรอยกระโทแล้วไว้แต่สิเมือ่อเนอะที่หลอกน้องเพราะว่าอลจากครบ มาคนเดียวหรอพี่แจักสี่เหลี่ยมใช่เพื่อไฟลำนันไปหอดูแล้วตอนนี้เพื่อไฟไลท์ไปแล้วเนาะพี่น้องอ่าแต่ไว้เองกับสื่อกระทงแล้วแล้วนี่เดี๋ยวจะไปลอยกระทงเนาะ ลงขึ้นโอ้ไ oh ม่ไม่นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กาสิลงไปลอยกระทงแต่ว่าหาทางลงทางลงอยู่เบื้องหนนานะทางลงเบื้องเดียวลงหม่องนี่บ่ได้มันมืดเรือไฟสองลำก็ลงไปหอดผุนแล้วเห็นบ่งามายเนาะพี่น้องเนาะม,มากคนเดียวกับประมาณนี้แหละเนาะ จะเป็นจะไดหากะตะยางมาแเลยเนาะอันอันหน้าอันไทยอันยิ่งแมวเมื่อบ้านเนาะพี่น้องแล้วพอหน้ากับเมื่อเวียกเนาะบริภาคเมือนีิหานถ้ามีกรว่ายยังไงพึ่นอยู่แต่ว่าอ่ายู่บริภาษ์เพื่อตรงตรงอันตรงไปเวียกเนาะก็เลยมาคนเดียวโอเคไปเอานี่ยห้ามเนาะพี่น้องเนาะ ยังเอาลงไปเบิ oh, you, ่งอยู่มุมลุมอ่าอยู่ลุมข้นมาเทิงแต่ว่ามองลอยมันจะลงได้มองจุดเดียวเนาะนันเดียวก็ไอ้เนี้ยเออาร์เนี้ยไดอ่าเนาะอ่ะ แงมร้ายพี่น้องขี่ขึ้นไปบรรยากาศคนไปลอยกระทงลงไปลอยกระทงโอ้แออัดมากแง่กันเนาะพี่น้องเอาโอ้ตกเสัอไปโอเอาสะมาบุคืนตัวนี้ โอ๊ยม่สิ่ใหม่ผ่ากั่งได้ฮัันฮั่นฮั่นฮันฮั่นฮันเอาออกน่เอาตายแล้วเออแม่บอ cứu <laughs> xẻ Wow Oh ngâm lại Oh nó บากศนี่คือบรรยากาศอยู่แถวลอยกระทงเนาะพี่น้องเนาะเ้าสิรงลอยยนเพื่อเาสิรงไปลอยอยู่ไนแล้วพี่น้องเนหัวนพี่น้อง พี่น้องมาเดอ้อมาลอยกระทงน้ำกัดเดอ้ออ่าไปแล้วโอ้นี่ไปเด้อน้อที่ถ่ายหายไปดิมีคนถ่ายหายแล้วนี่อ่า còn nó <laughs> cả nhịp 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 phải <laughs> <laughs> <U. cười> <laughs> ใช้เขาขึ้นอช้กระ n g ยู่อะไรเนี่ยอ่าไปเลยเอ่งกระถ u n จ้าข้องเลยนุชัเอาไปเลยยำฮวงตะวัน น้ำมันน้ำมันอยากอันนี้น้องวนเขาถ้าปอยยู่นอมันกระสไลออกยังจังเนาะ้าปอยยูนี่มันก็ะไลวนเขาเมื่อคืนภูนเด็กหน่อยโดดน้ำแล้วโยออกลูกโยออกโยออกลูกโยออกพนแน่ อ่ะสำหรับบรรยากาศได้คำคืนนี่กัไว้กัสิผาพ่อแม่พี่น้องอ่าเบิ่งบรรยากาศแล้วก็กลับเดินอ่าพากพี่น้องกลับเนาะแล้วก็สีผ้าเบิ่งบรรยากาศน้ำทางไปน้ำมาแล้วก็ซ้ำหอดบนจอดรถโอเคพี่น้องไปกลับอันอยู่เดอรบ่วไหลเนาะ ว่าทางเมืองมันก็ใกล้เติบจ่นี่ก็ไมันเปี่ยวอย่านเนาะครับขับรถเมืองคนเดียวเด้ออ่านี่โอเค,ข,คอขึ้นก็นเด้อพี่น้องเด้อทังขึ้นก็ยากเลยนี่ว,ว่าแต่โุมื่นลงนี่เนาะอ้ออ่าขึ้นมหาเทิงแล้ว แล้วก็ยังอีกคันหนึ่งยังพักหนึ่งยูนี่เลยคุณโบได้ปล่อยโคมเนาะโอเคปะอ่าไปพี่น้องบันนี่นี่ก็คือบรรยากาศเบื้องนี้เนาะ เรากำลังหาทางขึ้นคือว่าขึ้นทางนี้น่าจะได้แต่ว่าสิไปขึ้นทางนั้นพุ่นละ่ะแตาพี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศอะไรยางไปหารถเลยเมื่อยแห้งเนาะซื้อหนามก่อนบัดนี้ซื้อหนามกินก่อนอมุ้มมีมองนั่งเนาะย่างเมื่อยแล้วก็ยังนั่งเบื้องเบื้องนั่งเหรอท่านบออ่านี่เนาะ เท็กไวยเนาะพี่น้องสำหรับเบื้องนี่ก็เป็นบรรยากาศอ่าเบื้องอีกเบื้องหนึ่งนาะพี่น้องที่วาไว้ได้ทายให้พี่น้องได้เบื้องในสวนกลางเว้นในคลิปก่อนเนาะสามารถหย่อนไปเบื้องใดแต่นี่เป็นบรรยากาศในค่ำคืนเนาะพี่น้องคนลา ร้อยลายแออัดกว่าก่าอยูบอนที่ไว้ลอยกระทงเนาะจุดที่ไว้ลอยหันเมนจะเป็นจุดหน่าวัดเนาะตัวนีเมนจุดาลาคําแต่ว่ามันก็อยู่เส้นเดียวกันแหละแต่ว่ามันก็อยู่เบื้องลุมเบื้องเทิงไว้ตรงขออนุญาตอ่าปิดเสียงแหละภักเอานาะพัวยุนี่ขาเจ้าเปิดเพลงดังลายแหละเฮาอยาดเสียงเพลงมันจะไปติดลิขสิทธิ์สนันห้เบิงภาพบรรยากาศโดยรวมน้ำกันเนาะก็คือคนลงมากอ่า ลอยกระทงไล่หลายบ่งเนเบึงเน้กับปอยโคมเป็นคูเป็นครูทางนี้เ me, enfin ็นแล้วก mm ็อ hmm. ีดซาเลยอยู мире, ่นี่ก็เป็นบูธสาธารณสุกแขวงเนาะพี่น้องเพิ่นอ่าโดนโดนลงไห้ใส่ทงยางอนามัยเนาะตอนนี้เพิ่นก็จะมีการอ่าผ้าลินเกมเพื่อจะได้กระทงหน่อยนี่เนาะอ่าก็เป็นคำถามง่ายๆลินเกมง่ายๆเนาะเกี่ยวกับการใส่ทงยางอนามัยนั่นเองนี่เนาะ กับเป็นอ่าทีมงานสาธารณาสุขเขาและสำหรับคลิปนี้เมนไว้ขอจบเพียงเทนีิลีล่ลอเดอร์พี่น้องขอบใจหลายๆที่บัวขามโฆษณาเนาะขอบพระคุณหลายๆเด้อ